สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแหละ สวัสดีค่ะไหนไฮเป็นไรเหรอ วันนี้ก็มาพบกับนุชกับหนุ่ยนุ้ยเนี่ยแหละ อาแม่กับหนุ่ยนุ้ยเนี่ยแหละ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ แถวแถวทุ่งนานะคะ ดูข้างหน้ากันเลยค่ะ นี้นะคะจะเป็นทุ่งนานะคะ เมื่อก่อนนะคะก็จะจะเขียวนะคะ ฝั่งตรงหน้านั้นนะคะ ใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ แถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมี จะมีแถวๆในหมู่บ้านของนุชเองนะคะ เราไปกันเลยนะคะ นี่จะอยู่บริเวณในหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวพาไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นข้าวโพดนะคะ ใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณบ้านหมู่บ้านของนุชนะคะ ก็คือหมู่บ้านหนองอนนะคะ โอ้ โอ้โห น้ำท่วมค่ะ น้ำเยอะมากเลย แต่ยังไม่ทันได้ท่วมนะคะ น้ำ โอ้
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เนาะ
อู้ป๊าป๊าอู้มูมู ป๊าป๊า
โอ้
ป๊าป๊า
น้ำท่วมค่ะ
เจ้าคนเลย
ฝนตก ฝนตก
ป๊าป๊า
ไม่กี่วันเองนะคะ น้ำท่วมแล้วค่ะ สงสัยจะตก เอ่อ ตอนบนนะคะ เห็นไหม
เป็นมือนะคะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนุ้ยแดมไป
เจ้าป๊าป๊า
จะเป็นทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะอยู่ตะวันออกของหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้เห็นว่าท่วมถึงถนนนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาน้ำลดแล้วนะคะ
ป๊าเลยนะ โอ้
โอ
ป๊าป๊าจะมีน้ำเต้าเหรอ
้ ประมาณนี้นะคะ
เออฉันก็
อย่าเอาลงนะพี่เพื่อนนะ โน โอ้ย เห็นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่เห็นนะคะ เถียงนาก็ไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านของนุชแล้วก็แต่งยัดคูเวงนะคะ
ทำไมคุณ
ก็
เยอะเยอะเยอะ
เห็นไหมคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็ อืม
ลูกฟ้า
ปกติแล้วจะต้องลงไปนะคะ
มัน ฟ้าน่ะ
อันนี้
น้อยน่ะ ฉันแค่ไม่พ้น
ท่วมมาประมาณนี้แล้วนะคะ
มันจะเปิดใช่น่ะ มันจะ
อันนี้จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดอ่อนๆนะคะ
เออ
ปลูกไว้คงยังไม่นานนะคะเห็นไหมคะยังมีต้นเล็กๆอยู่เลย
จะชอบไอโฟน
น้ำท่วมหมดแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่า ทุ่งนานะคะ
วันนี้น่าจะเป็นไอโฟนหรอก
ทุ่งนา ก็จะมีคนสัญจรไปมาเยอะนะคะ อ่า กลับจากโรงเรียนนะคะ ก็จะมี เด็กๆขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันนะคะ ก็ประมาณนี้ อืม เห็นไหมคะ ข้างหลังเป็นน้ำนะคะ ถ้าหากว่าน้ำท่วมมากนะคะ เขาก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์ไว้ที่บ้านฝั่งนี้ แล้วก็จะมีรถไถนะคะ มารับไปนะคะ มารับกลับบ้านนะคะ โอ้ บรรยากาศน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมนะคะ
คุณแม่
ใช่
คุณแม่
ก็ก็เลยลูกพี่พึ่งก็คืนเอานะ โอเค
มาด้วยกัน
ไปกันแล้วนะคะ
บายบาย
เนยเน ย เนยทางไหนลูก
บายบาย
ทางไหนทางไหนทางไหน
เดินด้วยว่ะ
บายบาย ไปกันแล้วบายบาย
ไป ไปคงไม่อยู่น้ำอ้อยเลย
แถวๆนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านฝั่งนู้นก็จะมีบ้านเรือนประมาณสิบกว่าหลังนะคะ ก็จะอยู่ในหมู่บ้านหนองอวนเช่นกันนะคะ แล้วก็ถนนอันนี้นะคะเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อก่อนถนนจะขรุขระมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นถนนแบบดีแล้วนะคะ ทางถ้าไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะเจอกับถนนใหญ่ที่จะไปในเมืองเซียนหวีนะคะ นี่เป็นบ้านของพี่สาวที่ทำขนมอดอกจอกกับทองมนกรอบนะคะ บ้านหลังใหญ่นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะไปแต่งยัดคูเวงนะคะ ฝั่งนู้นนะคะก็จะมีอีกประมาณสี่หมู่บ้านเองนะคะ